<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 แหมคนดูกำลัง กำลังเข้าเลยคนกำลังมาเลยคนกำลังแบบ เหมือนเหมือนแบบว่าคนกำลังจะเตรียมพร้อมนะครับเรียนวิชา นะตำลาวกับเฮียตีเลยกำลังจะ นักเรียนกำลังจะพร้อมเลยอยู่ดีๆเสียงหายซะงั้นนะ เสียงหายซะงั้นนะเออเหมือนแบบ กำลังพูดพูดอยู่นะเสียงหายซะงั้นนะ <laughs> เออเสียดายเสียดาย กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเลยกำลังจะแบบ โอเคโอเค อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่ะทุกคนผมไปต่อเลยนะ ผมไปต่อเลยนะ ผมไปต่อเลยนะทุกคน อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไปต่อเลยนะคือผมจะบอกว่าสำหรับอ่า งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสี่ครั้งล่าสุดนะครับ สี่ครั้งล่าสุดเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าแปด ห้า สอง สี่เนี่ยมันมันออกตัวเนี้ยมันไม่ซ้ำก็คือเอาง่ายๆว่าเขาจะไหลมาสี่งวด ห้างวดนะครับเราจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นปีใหม่ปีหกแปดมาแล้วเราจะออกไม่เหมือนเดิมแล้วปกติเนี่ยนะครับจะไหลประมาณหกเจ็ดงวดเนาะแต่เขาลดลงเออไหลอยู่แค่แบบ สี่งวดห้างวดแค่นั้นแล้วก็แล้วก็ไม่มานะครับแล้วดูครับเขาไหลมาแล้วสามงวดนะครับไหลยังไงเฮียตีมาดูครับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับ ดูนะ เจ็ดตรงนี้นะครับมาคู่กัน สี่สองเจ็ดเจ็ดนะครับ สองตรงนี้มาคู่กัน เห็นไหม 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 ผมบอกแล้วต้องมีอะไรในกอไผ่ สายด่วนจึ้งมากค่ะเฮียวันจันทร์ใช่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน งวดนี้ครับอ่ะตรงนี้เราตัดทิ้งไปนะ ตัดทิ้งไป สถิติตรงนี้เราตัดทิ้งไป คือก็ใช่ซะว่าจะตัดทิ้งทั้งหมดนะครับเพราะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพอมันไม่ซ้ำแล้วจะตัดทิ้งไม่ใช่งั้นนะครับ ตัวแรกเนี่ยเขาจะลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับแปดมาเจ็ดนะครับ เจ็ดเพิ่มเป็นแปดนะครับลดลงมาเป็นหกนะครับตรงนี้นะครับไม่มีการเพิ่มลดแต้มเกิดขึ้นสี่เพิ่มเป็นห้าลดลงมาเป็นสามไม่มีการเพิ่มแต้มลดแต้มเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเปลี่ยนการคำนวณใหม่นะครับเราต้องหมุนตามเขานะครับเก้า จำที่ผมเคยพูดได้ไหมมีเก้าต้องมีสี่ มีเก้าต้องมีสี่นะครับมีสองเข้ามาซ้ำทีนี้ครับแปดตรงนี้มาแล้ว เราต้องหาตัวซ้ำให้ได้หนึ่งตัวจะเป็นสอง แปด เก้าหรือเจ็ด โดยสถิตินะครับตัวสุดท้ายเนี่ยศูนย์เนี่ย ไม่มี เจ็ดอ่ะเพิ่งมาทีนี้เจ็ดจะมาต่อเนื่องเลยไหมผมก็ยังใช้คำเดิมครับว่าผมจะไม่เด่นเจ็ดนะงวดนี้นะนะครับแต่ผมจะกระเถิบออกมานะครับกระเถิบออกมาคืออะไรกระเถิบออกมาคือผมจะให้เด่นแปดครับคืนนี้ครับสำหรับลาวเพื่อนรักนะครับลาวเพื่อนรักนะครับผมผมจะให้ เด่นแปดนะทุกคนเฮียตีมาแล้ว อ่ะดูนะครับพอให้ผมเด่นนะครับผมจะเด่นแปด ผมจะขอเก็บไว้ในใจเนี่ยสองตัวหนึ่งในเนี้ย ผมจะเอาเจ็ดไหมผมจะเอาเก้าไหมจะเอาสองไหมเนี่ยดูนะครับดูนะครับสองเนี่ยผมไม่เอาแน่นอนนะครับเพราะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเบิ้ลนะครับล่างสองครั้งนะครับหรือมาขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมา ดูนะแปดกับเก้ากับเจ็ดทีนี้ลดลงมาเหลือสามตัวถ้าจะเอาความ ไหลเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ็ดเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งดีมากเลย มันอยู่ตำแหน่งดียังไงคือถ้าเกิดว่าเจ็ดเก้าแล้วงวดนี้ออกเจ็ดสามหรือเจ็ดสองนะครับ ผมจะฟันเจ็ดดับทันทีแต่เจ็ดเนี่ยเขาขึ้นบนตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่เจ็ดเนี่ยจะยังคงมาอีกถามว่าทำไมเฮียตีไม่สนใจเก้าเลยก็สนใจนะแต่ว่าเก้าเนี่ย มันเพิ่งแปลงมานะมันเพิ่งแปลงมาเพราะฉะนั้นผมจะให้เด่นแปดและจะให้ รองเจ็ดนะครับสำหรับตำราววันนี้อีกใบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าสายด่วนไอ้สายด่วนใบนี้เนี่ยสำคัญมาก ผมพูดเสมอว่าพี่ดูตัวเด่นพี่ดูตัวเด่นพี่ดูตัวเด่นจำได้ไหมผมพูดตลอดนะครับที่ผมพูดแบบนั้นคืออะไรผมพูดแบบนั้นคือว่าเขาเด่นเข้ามาสี่งวดละแล้วงวดล่าสุดนี่เป็นงวดที่ห้าครับ เก้าเจ็ดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเด่นอะไรครับเด่นเจ็ดให้อะไรครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เก้าสามเจ็ด แปดตรงเนี้ยถ้าแปลงดีๆเข้าสามตัวเลยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมไอ้สายด่วนใบเนี้ยสายด่วนเนี่ยที่เฮียตีเขียนเนี่ยทำไมไม่ถึงมาให้ละอะไรสดมันไม่ใช่แนวทางเฮียตีนะครับคือผมได้มานะครับแล้วผมเห็นว่าเลขมันเข้าบ่อยผมเลยเอามาแจกในบ้านนะครับผมถามว่าเราเอามาเอาของคนอื่นมาโชว์หน้าไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นการดิสเครดิตคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่แม่นนะครับอ่าหวยคนอื่นแน่นอนถ้าผมจะแม่นผมจะแม่นด้วยตัวผมเองเนาะ มาดูกัน ตัวแรกครับงวดล่าสุดเนี่ย เพื่อนรักเราเนี่ยเขาออก แปดเจ็ดไป อ่าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นผมให้เด่นงวดนี้คือแปด ให้รองคือเจ็ด จำได้ไหมครับที่ผมเคยพูดเสมอเลยว่าเมื่อใดมีสี่เมื่อนั้นต้องมีเก้าเมื่อใดมีเก้าเมื่อนั้นต้องมีสี่นอกจากเขาจะสลับกันออก การตารางงวดนี้ผมจะให้มีสี่ครับ อยู่ในนั้น นะครับผมสองเนี่ยผมไม่มองเลยงวดนี้ ผมไม่มองเลย นะครับผมผมไม่มองเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ระวังนะครับในลาวนาสังเกตได้ว่า ช่วงหลังๆมาเนี้ยสามงวดมาเนี้ยเขาออกอยู่แค่เจ็ด สอง เก้า นะครับสี่อ่ะอยู่แค่เนี้ยคือแบบออกอยู่แค่เนี้ยออกอยู่แค่เนี้ยนะครับก็มีประกอบไปด้วยเจ็ดสอง สี่เก้าอยู่แค่เนี้ยสี่ตัวแค่เนี้ยนะครับวนกันอยู่แค่เนี้ยแปดอะเพิ่งมาแปดอะเพิ่งมานะครับแปดเนี่ยเพิ่งมาเลย อ่าแปดเพิ่งมาเลยทีเนี้ย ล่าสุดออกสองแปด นึกออกป่ะ นึกออกป่ะล่าสุดออกสองแปด ผมก็เลย สี่มางวดเว้นงวดถูกต้องครับพี่ต้องระวังให้ที่สุดเลยนะครับวันนี้แหละคือคือต้องระวังที่สุดเลยคือสี่ จับคู่ตัวเด่นคือสี่แปด จับคู่ตัวรองก็คือสี่เจ็ดแค่นั้นแหละ นะ อ่าเข้าบ้านเข้าบ้านอยู่ในห้องครับ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ทักก็ไปขอได้เลย อ่ะอีกตัวหนึ่ง ที่ผมจะไม่ทิ้งนะครับก็คือเก้านี่แหละตัวมันเองนี่แหละ ไม่ทิ้งครับ ไม่ทิ้งครับสังเกตได้ว่าพอจับออกมาดีๆแล้วอะเลขมันไม่ซ้ำเลย เห็นปะ เลขมันไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่เลขไม่ซ้ำเลขมันไม่ออกตัวใหม่เลยมันซ้ำนึกออกปะ อีกตัวหนึ่งคือ สาม ผมจะเหลาให้ฟังนี่แหละ นี่แหละ เพื่อนรักเรามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางที่ผมคำนวณวิเคราะห์ต่อไปนี้เนี่ยคำนวณจากสถิติ หนึ่งคำนวณจากสถิติสองคำนวณจากความน่าจะเป็นเลขที่ออกไปแล้วเอามาวิเคราะห์เอามาวนออกใหม่นะครับซึ่งเรานิสัยของการออกผลเนี่ยเขาเป็นแบบนั้น นะครับผมเลยเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะครับมาวิเคราะห์ให้ดูนะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมถามว่าแม่นไม่แม่นเนี่ยนะครับผม ผมมองไว้ตรงนี้แล้วกันว่า จะพูดว่าแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยคำว่าแม่นคืออะไรครับคำว่าแม่นคือต้องให้เข้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างนั้นใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นผมว่าผมก็ ไม่แม่น นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าคุณ ชอบดูนะชอบดูชอบตามชอบดูนะ สิบครั้ง เข้าห้าเข้าหกผิดสี่ เข้าเจ็ดผิดสามเข้าแปดผิดสองอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกแม่นไหม อ่าเพราะฉะนั้นลอง ใช้วิจารณญาณดูดูสักติดติดต่อกันแบบหลายๆวันเออว่าแบบเอ้ยแนวทางสถิติการวิเคราะห์เป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับผมตัดสินใจด้วยตัวเองเลยนะครับขอบคุณค่ะเยตีขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า ผมวิเคราะห์แล้วนะ เด่นแปด รองเจ็ด สายด่วนงวดนี้บอกเลยว่าเกินคาดครับ ผมใบให้แค่นี้ แปด กับเจ็ดใช่ไหม ตัวเด่นคือแปดนะ ถ้าแปดมา แปดสี่ ถ้าเจ็ดมี นะครับถ้าเจ็ดมี เจ็ดสาม เหลือเศษเก้า เก้าจับคู่กับตัวเด่นคือเก้าแปดจับคู่ตัวรองคือเก้าเจ็ดให้ตัวเด่นครับ ประมาณนี้ ระวังเจ็ดเก้าตัวเดิม วันนี้วันพระใช่ไหม เออผมให้ระวังผมให้ระวังระวังเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดิมนะครับสำหรับสาม โตเพื่อนบ้านเราแปดเก้าเจ็ดใช่ไหมงวดล่าสุด นะครับ ผมให้ระวังอย่างนี้ ผมคิดว่า ลาวพัฒนา นะครับถ้าจะมานะครับผมคิดว่าแปดกับเจ็ดอาจจะไม่ได้มาด้วยกัน นะครับถ้าเกิดจะวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์อย่างนี้ นะครับสามตัวเนี่ยผมอยากให้วิเคราะห์อย่างนี้ นะ นี่ครับ ประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่คือตำลาวนะครับเพื่อนรักเพื่อนรักนะวิเคราะห์คำนวณนะครับจากเฮียตีคนรักหวยเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่นะนะครับขอให้โชคดีนะครับผมวันนี้นะครับห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดประจำวันพุธนะครับอ่าพุธรับทรัพย์นะครับผมพุธรับทรัพย์นะอ่าใช้คำนี้ ประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับเฮียตีคนรักหวยครับมาคำนวณวิเคราะห์นะครับแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมนะสายด่วนวันนี้สวยมากแต่ จะใบ้ดีไหม อืม มีอยู่ในตารางอ่ะ อ่ะผมใบ้ให้แล้วแค่นี้แหละนะวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนท่านสวัสดีครับ